ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระปลัดศิริชัย ทานวโรเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชน ก่อนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 14 คณะ ได้ทอดผ้าบังสุกุล ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธี และคณะเจ้าภาพทั้ง 14 คณะ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ ซึ่งในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพลีในครั้งนี้ เนื่องจากการเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเราละโลกไปแล้ว ต้องใช้บุญกับบาปเท่านั้น ไม่มีการทำมาหากินเหมือนโลกมนุษย์ ฉะนั้น เราอยู่ในโลกมนุษย์ เราจะต้องสั่งสมบุญและใช้บุญให้เป็น ซึ่งพิธีบุพเปตพลี เป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญไปให้แก่หมู่ญาติที่เสียชีวิตแล้ว เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ